ดวงโดยรวมในวัน ที่ 23 กันยายน 2568 คนที่เกิดวัน พฤหัสบดี การงาน เรื่องงานบอกเลยว่าวันนี้ปังมาก ชาววันพฤหัสบดีจะมีโอกาสแสดงความเป็นผู้นำออกมาอย่างเต็มที่ และอาจได้รับมอบหมายให้ดูแลโปรเจกต์สำคัญที่ท้าทายความสามารถถ้ามีงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ หรือการนำเสนอไอเดียใหม่ๆวันนี้เป็นวันที่ดีที่จะลงมือทำ เพราะดวงส่งเสริมให้คุณมีไอเดียที่ยอดเยี่ยม และสามารถโน้มน้าวคนอื่นให้คล้อยตามได้ง่ายๆ นอกจากนี้ยังมีโอกาสที่จะได้เรียนรู้ทักษะใหม่ๆ ที่จะเป็นประโยชน์ต่อการทำงานในอนาคต แต่ก็ต้องระวังเรื่องการใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น โดยเฉพาะกับของที่อยากได้ตามกระแส เพราะอาจทำให้เงินเก็บร่อยหรอได้ง่ายๆ การเงินวันนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอาจมีรายได้เข้ามาจากหลายทาง หรือได้รับเงินคืนจากลูกหนี้ที่ยืมไปนานแล้ว ใครที่กำลังวางแผนลงทุน หรือมองหาช่องทางทำเงินใหม่ๆวันนี้ เป็นวันที่เหมาะที่จะเริ่มต้น เพราะดวงส่งเสริมให้คุณมีโชคลาภเข้ามา แต่ก็อย่าประมาทใช้จ่ายอย่างมีสติ และวางแผนการเงินให้ดีการซื้อของออนไลน์ หรือของที่ไม่ได้จำเป็นจริงๆ อาจทำให้เงินในกระเป๋าหายไปโดยไม่รู้ตัว ความรัก สำหรับคนโสดมีเกณฑ์จะได้เจอคนถูกใจที่มีความมุ่งมั่น และมีความคิดคล้ายๆกับคุณลองเปิดใจดูนะ เพราะคนคนนี้อาจจะเข้ามาเติมเต็มชีวิตคุณได้ส่วนคนมีคู่ความสัมพันธ์ จะมีความท้าทายเข้ามาให้ต้องเผชิญหน้า แต่ถ้าจับมือกันแน่นๆ และร่วมกันแก้ไขปัญหาความสัมพันธ์จะแน่นแฟ้นและแข็งแกร่งกว่าเดิมมากลองหาเวลาไปทำกิจกรรมที่ชอบร่วมกันจะช่วย กระชับความสัมพันธ์ให้ดีขึ้น สุขภาพโดยรวมถือว่าแข็งแรงดี แต่ต้องระวังเรื่องการพักผ่อนไม่เพียงพอจากความมุ่งมั่นในการทำงานลองหาเวลาผ่อนคลาย ด้วยการออกกำลังกายเบาๆ เช่นโยคะ หรือการเดินเล่นในสวนสาธารณะ จะช่วยลดความเครียดได้ดีมากๆ นอกจากนี้ควรใส่ใจเรื่องอาหารการกินและหลีกเลี่ยงการทานอาหารที่ไม่สะอาดเพื่อป้องกันอาการปวดท้องที่อาจเกิดขึ้นได้ เลขมงคล เลขมงคลสำหรับชาววันพฤหัสบดีในวันนี้คือ 2 5 8 สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร